หอมกลิ่นโชยมาโชยมาแต่ไกล รสชาติอาหารไทย กุ้งหอยปูปลาไม่ต้องเปิดตำราคุณปู่และคุณย่าแม่พ่อส่งต่อมา ให้เราทุกคนเมืองไทยได้พัฒนาสู่สากล คนไทยทุกคน ของคุ้นเคยอย่านมัวทำเฉยเมย
มาร่วมกันหา มาร่วมกันเปิดตำนาน เปรี้ยวหวานมันเผ็ด
แม่ครัวหัวเห็ด
สูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับ สูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับ
ครับอันนี้ก็เป็นปลาไหล ที่ยังไม่ได้ทำนะครับ พร้อมที่จะนำไป รูดนะครับโดยใช้สกอตไบรท์นะครับ รูดให้ส่วนที่เป็น สีเหลืองนะครับ ส่วนที่เป็นเมือกออกนะครับ เหลือแต่ ลำตัวขาวๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ ครับอันนี้ปลาไหลนะครับ เอามาแขวนไว้นะครับพร้อมที่จะใช้สกอตไบรท์นะครับ รูดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอน การรูดปลาไหลด้วยสกอตไบรท์นะครับ เอาละครับตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนรูดปลาไหลนะครับ
รูดปลาไหล
คนที่รูดปลาไหลนี่ไม่ธรรมดานะครับ
อ้วนพิเศษ อ้วนเป็นพิเศษ
จบ มหาลัยเกษตรนะครับ ไม่ใช่ว่าใครจะรูดได้ง่ายๆนะครับ
มันยังไม่ตาย
ใช้สกอตไบรท์นะครับ แล้วก็รูดไปเรื่อยๆนะครับ ธรรมดานะครับถ้าเป็นโบราณก็ต้องใช้ใบมะเดื่อนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้ใบมะเดื่อก็หายากนะครับ ก็ใช้สกอตไบรท์นะครับ ขอบคุณโกไข่นะครับเจ้าของสถานที่นะครับแล้วก็ เป็นคน หาปลาไหลมานะครับ แล้วก็มีลูกที่ดื้ออยู่ข้างๆคนหนึ่งนะครับ ครับสังเกตนะครับตอนนี้ปลาไหลก็
เริ่มขาว
ผิวนะครับส่วนที่เหลืองๆก็หายไปเกือบหมดแล้วนะครับลำตัวก็จะเป็นสีขาวนะครับ เกือบจะใช้ได้แล้วนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็ จะผ่าท้องนะครับเอาไส้เอาขี้อะไรออกนะครับ หลังจากนั้นก็จะส่งขึ้นไปข้างบนนะครับให้แม่ครัวจัดการ แล่นะครับเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับ
จะผ่านะคะ
มันก็จะแหวกนะคะ ดึงเอาขี้ออก ขี้กับไส้
ลำไส้มันลำไส้
ลำไส้นะคะ ลำไส้ ลำไส้ โอ้
พี่ก๊อฟบอกดิพี่ก๊อฟเพื่อนๆที่ทำงานมาเลยยังผัดแล้ว
<laughs>
โอ้ว่าทรายนี่เลย
อืม เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
อ่าเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะนำไปล้างแล้วก็เอากระดูกออกใช่ไหมคะ
ครับผม
โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไป สำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวก็จะ
แข็ง
พี่ออกกันพี่ฟังนี้ดีกว่า
นี่ถ้าโดนตัวนี้เข้าไปก็ สองตัวก็
พอเลยนะ
อยู่เลย ต้องเอามีดเล่มนู้นมันก็เพื่อถ้าบองยาก็เอาได้พันบองนะไม่ใช่เป็นบองได้ครับ ตบเร็วหนังลึกนะ เออ
อ๋อ <laughs> อ๋อเทคนิคง่ายๆ
อืม
ทำเป็นบ้องก่อน
รู้สึกก่อนหน้านี้แกทิ้งไว้ลูกนึงก่อนแล้ว ผู้ใหญ่ถ่ายไปเรียบร้อยแล้ว
รู้ว่าไม่ไม่คมไปเลย นะ
ตรงนี้ไม่คม
มีดไม่คม
เดี๋ยวผู้ใหญ่ไปลุ้นอะไรอยู่อีก
ไม่ต้องคม
อ่าก็
ก็ต้องเอามีดอันนี้ให้พี่เทพันเอาอันนู้นแหละกรีดกระดูก
มากที่จากตัวนี้ ตัวนี้มันตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากเนื้อเหนียว
เสร็จสับแล้วอะไรนะ
ได้
มีทูบมีเทียน
<laughs> เดี๋ยวเราจะปล่อยให้พี่ๆเขา ทำไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสู่ขั้นตอนต่อไปอีกทีนึง
นี่เป็นการทำปลาไหลขั้นเทพเลยนะครับ หั่นเป็นชิ้นบางๆเอากระดูกออกหมดแล้ว ที่ว่าทำขั้นเทพเพราะว่าคนทำชื่อ ชื่อพี่เทพรูปหล่อพี่เทพมองกล้องหน่อย เออนี่นะครับต้นตำรับ ฝีมือมากเลยนะครับแบะเอากระดูก ออกหมดเลยนะครับเหลือแต่เนื้อ นะครับคนกินจะได้กินสบาย สวัสดีครับ วันนี้ เจอกัน อีกครั้งนะครับแต่ว่าอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับวันนี้ อาจารย์สุทินเสเพชรภูลนะครับ จะเข้ามาเป็น กุ๊กใหญ่นะครับในการปรุงเมนู ปลาไหลนะครับ ปลาไหลที่เราหากันมานะครับแล้วก็ตอนนี้ ก็แปรรูปไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หั่นอย่างน่ากินเลยนะครับ ทำสะอาดเรียบร้อยนะครับ เครื่องปรุงก็ ก็มี นะครับอันนี้ก็ เป็นเครื่องเคียงนะครับมี พริกไทยอ่อนนะครับ มีข่านะครับแล้วก็มี พริกอ่อนนะครับพริกอ่อน นะครับ แล้วก็มี กระชายหั่นฝอยนะครับ แล้วก็มีพริกแกง แล้วก็มี กะปิ นะครับมีน้ำตาล มีกะทินะครับ วันนี้เครื่องปรุงนะครับอาจจะไม่สมบูรณ์แบบนะครับเพราะว่าผมมาทำนอกสถานที่นะครับวันนี้มาปรุง เมนูนี้ที่บ้านน้องนิกนะครับบ้านน้องนิกนะครับน้องนิกก็เป็นน้องสาวที่น่ารักของครูใหญ่นี่แหละนะครับ เขาเรียกผมครูใหญ่นะครับ เป็นที่รู้กันนะครับถ้าครูใหญ่คืออาจารย์สุทินเนี่ยนะครับ เราก็จะมาเริ่มเมนูกันเลยนะครับ อ่าก็เริ่มก็เริ่มจากเปิดแก๊ส มาแล้ว ทีนี้ว่าขั้นตอนการทำนะครับ สำหรับ ของ ไฮโซจรจัดนะครับ เอากะทิไม่เยอะนะครับเอาหน่อยเดียวก่อนนะครับ แล้วก็ น้ำมันหอยนะครับ น้ำมันหอย โอเคนะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะ คั่วพริกนะครับคั่วพริก เราจะคั่วพริกนะครับ ปลาไหลก็เยอะอยู่นะครับ ขอน้ำมันพืชหยอดนิดหนึ่งนะครับ อ่ะ หยอดน้ำมันพืชนิดหนึ่ง ไม่เยอะนะครับ นะครับพอเริ่มหอมได้ที่นะครับเราก็จะใส่กะทินะครับ กะทิวันนี้เราใช้กะทิกล่องนะครับเพราะว่า ไม่สามารถหากะทิสดได้นะครับ ใส่กะทิเศษ นะครับใส่กะปิ กะปินะครับ พริกแกงกำลัง หอมนะครับ ใส่น้ำนะครับ ใส่น้ำตาลนะครับเราจะไม่ใส่ผงชูรสนะครับ
อ้าวอันนั้นมันดีค่ะ
สวัสดีครับ
เออ
สวัสดีครับ
ใครว่าคนตาม
มาแล้วครับเจ้าที่มานะครับ เพื่อนผมเองนะครับคุณจี๊ดคุณจี๊ดนะครับ ครับพอ ปรุงน้ำพริกได้ที่นะครับ เปรี้ยวหวานมันเค็มนะครับเราปรุงให้จบ นะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอเราใส่ปลาไหลแล้วก็เราจะไม่ปรุงอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตชิม นะครับชิมน้ำซุปนิดหนึ่ง ใช่เลยนะครับ ใส่ปลาไหลนะครับ คือแกงป่านะครับแกงประเภทนี้ ต้องให้น้ำคลุกคลิกนะครับ น้ำคลุกคลิกนะครับ ครับหลังจากตั้งจนเดือดแล้วนะครับ นะครับทีนี้เราจะใส่ อันสุดท้ายเนี่ยนะครับคือพวกเครื่องเคียงทั้งหมดเลยนะครับใส่เลยนะครับ ครับ ตั้งไว้สัก หนึ่งนาทีนะครับ หนึ่งนาทีแล้วเดี๋ยวเราก็ปิดแก๊สนะครับเพราะว่าเราชิมอะไรกันหมดแล้วนะครับชิมอะไรทุกอย่างนะครับตอนนี้เหลืออย่างเดียวก็คือ ใส่อันนี้อันดับสุดท้ายนะครับ คือใบมะกรูดหั่นฝอยนะครับ ขออนุญาตใช้มือนะครับ ขออนุญาตใช้มือ นะครับ ปิดแก๊สนะครับปิดแก๊สเลย โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาดีนะครับ นะครับหน้าตาดีนะครับ เดี๋ยวผมจะตัก ส่งไป นะครับไปเสิร์ฟนะครับ นะครับ น่ากินนะครับ แกงประเภทนี้ต้องให้น้ำคลุกคลิกนะครับ ตักไปเสิร์ฟนะครับ ครับเดี๋ยวไปเสิร์ฟกันนะครับ มาแล้ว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 ซิงเกอร์มาแล้วซิงเกอร์มาแล้ว
อ้าวคั่วปลาไหล
อ้าวชิมหน่อยชิมหน่อย เสิร์ฟแล้วนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับของ ครอบครัวไฮโซจรจัดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เทพพี่เทพอาวุโสเพื่อนพี่เทพชิมหน่อยครับ พี่เทพพี่เทพพี่เทพชิมนะครับเพราะว่าพี่เทพเป็นคนทำปลาไหลนะครับ
ก็ได้ก็ได้
<laughs> ขอบคุณมากครับ อ่าช่วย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 ชิมหน่อยแล้วก็คอมเมนต์มานะครับ อ่า อ่าพี่ชายผมนะครับพี่ชายพี่ชายนะครับ
ร้อนนะคะ กดไลค์ค่ะ กดไลค์
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับอ้าวน้องชายหน่อยน้องชายหน่อยน้องชายหน่อย นะครับน้องชายนะครับ ขอบคุณมากครับขอเจ้าภาพจงเจริญนะครับ <laughs> ขอบคุณมากครับ อ้าวน้องนิกนะครับน้องนิกตักแล้วนะครับ
นี่คือดี
อ้าวน้องนิกน้องนิกชิมนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับน้องนิกนะครับเป็น ผู้จัดการใหญ่นะครับของบ้านนะครับ
อ่ะหมอพงษ์ค่ะหมอพงษ์
อาหมอพงษ์หมอพงษ์เอาคุณหมอคุณหมอ
อ่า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 หมอพงษ์
อาคุณหมอคุณหมอนะครับ
อ่าชิมก่อนชิมก่อน
ครับ เป็นไงคุณหมอ ขอบคุณมากครับ
อ่ามีมีต่อมีต่อก๊อกสองอ่าเบิ้ล
โอ้คุณหมอเบิ้ลเลยนะครับขอบคุณมากครับ เอาครูอิ๋วครูอิ๋ว
คะ
เอาคนสวยชิมบ้าง
เอาคุณอยู่ด้วยเหรอคะ
คนหล่อชิมแล้วคนหล่อชิมแล้วเอาทีนี้คนคนสวยเผ็ดแน่นอนครับ
เผ็ดไหมคะเผ็ดไหมคะไม่กิน อ๋อไม่กินเผ็ด
ไม่กินเผ็ดก็ต้อง แตะแตะ ขอบคุณครูอิ๋วมากครับ
อร่อยค่ะอร่อยค่ะ
ขอบคุณมากครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับในวันลอยกระทงนะครับปีนี้นะครับ
ฮาโลวีน
เรานั่งกินกันที่ริมฝั่งแม่น้ำตาปีนะครับอันนี้เป็นฝั่งแม่น้ำตาปีฝั่งโน้นเป็นวัดนะครับ ชื่อว่าวัดท่าล้อนนะครับนะครับแล้วก็ มีแม่น้ำตาปีไหลขั้นกลางนะครับ ตรงนี้เป็นรีสอร์ทชื่อว่ารีสอร์ทสวนคุณย่านะครับขอเสียงหน่อยครับ ขอบคุณครับ
ไปแล้ว
มันเอาไว้ก่อนเถิดน้องเดือนสิบสองพี่จะมาขอแต่ง แม้นสินสอดเจ้าแพงพี่บ่มีเงินแต่งหรอกน้องเอ๋ย สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันลอยกระทงนะครับ ตอนนี้ผมมานั่งอยู่หน้ากระทงสวยๆเลยนะครับเป็นกระทงของหลานสาวหลานชายและก็น้องสาวที่น่ารัก ทุกๆคนนะครับทำอย่างได้สวยงามเลยและก็รอบตัวผมตอนนี้ก็ มีบรรยากาศ ของความโรแมนติกนะครับโดยฝีมือของน้องนิกนะครับน้องสาว ของ ครูใหญ่นะครับ สวยงามมากนะครับ สำหรับวันลอยกระทงนะครับเป็นเทศกาล ทางพุทธศาสนาของเรานะครับ เป็นสิ่งที่ดีงามที่ถ่ายทอดมานานแล้วนะครับ วันนี้เรามาลำลึกถึง เรื่องราวของ พระพุทธองค์นะครับที่ได้ตรัสรู้นะครับและก็มีพิธีกรรมถ่ายทอดกันมาเป็นพันปีแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณ ทุกๆท่านนะครับที่มาร่วมงานกันวันนี้นะครับอันนี้เป็นหลานชายนะครับ ดูหน้าก็รู้แล้วนะครับ หล่อมากเลย <laughs> สำหรับอาหารวันนี้นะครับได้รับการเฟื้อเฟื้อจาก ครัว บ้านสวนคุณยาย บ้านสวนคุณย่าขอเสียงหน่อย นำทีมโดยโกไข่ และก็น้องนิกนะครับ ผู้จัดการใหญ่นะครับก็ขอให้ โกไข่และก็น้องนิกนะครับจงโชคดีอายุมั่นฝันยืน นะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ อ่าเป็นบรรยากาศรอบๆนะครับวันนี้คุณแม่นะครับคุณแม่ก็มานะครับคุณแม่นะครับ นั่งอยู่ตรงโน้นนะครับที่หน้าเทียนนะครับคุณแม่ก็มาเป็นมิ่งขวัญของพวกเรานะครับในวันลอยกระทงเป็นวันดีนะครับวันนี้เป็นวันดี อ่าถ่ายรูปคุณแม่หน่อยนะครับถ่ายรูปคุณแม่หน่อย คุณแม่ขอเสียงหน่อย <laughs> อ่าเป็นคุณแม่ของผมนะครับแต่คุณย่าของลูกผม <laughs> ครับก็ขอบคุณคุณแม่นะครับแล้วก็ ทีมงานทุกๆวันทุกๆคนนะครับที่มากันในวันนี้ขอบคุณ น้องเทพนะครับน้องเทพก็มานะครับน้องเทพในวันนี้ทำปลาไหลนะครับขอเสียงน้องเทพหน่อย อ่า <laughs> หมอพงหมอพงอยู่ไหน หมอพงษ์กับประยกยออยู่นะครับ <laughs> เอาขอเสียงครูอิ๋วหน่อยครูอิ๋วครับครูอิ๋ว ครูอิ๋วนะครับอ่าเป็นคนสวยประจำทีมงานนะครับ <laughs> ครูอิ๋วนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับผมอาจารย์สุทินศรีเพชรพูลนะครับ ไฮโซจรจัดเสือปลาตาปีนะครับขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามมาโดยตลอดแล้วก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับทุกแชร์ทุกไลค์คือกำลังใจของผม เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวลอยกระทงกันครับ หอมกลิ่นโชยมาโชยมาแต่ไกล รสชาติอาหารไทย กุ้งหอยปูปลา ไม่ต้องเปิดตำราคุณปู่และคุณย่าแม่พ่อส่งต่อมา ให้เราทุกคน เมืองไทยได้พัฒนาสู่สากล คนไทยทุกคน ของคุ้นเคยอย่านมัวทำเฉยเมย
อ้าวมาร่วมกันมา มาร่วมกันเปิดตำนาน เปรี้ยวหวานมันเผ็ด
แม่ครัวหัวเห็ด
สูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับ